ไอเอ้ย
บ้านน้อย
โดดนี่แค่
<laughs> บ้านมันน้อยครับน้อง
ให้เก็บได้เลย
มีตัวนะเคอะ
มีตัวได้ตีหนึ่ง
พี่อยู่ผมพี่จะไปไหนอะ พี่กลัวเหรอ
ไม่มีไม่ได้กลัว เอ้ยขอ แน่ เดี๋ยวตายตีแรกให้ดูเอ้ยเดี๋ยวตายคนแรกให้ดู
เดี๋ยวไปโรงงานนะ
พี่น้ำมาผมหน่อยพี่น้ำมาผมหน่อย
แป๊บนึงมันพี่คุยเลย
อืม มานี่ครับน้องมานี่ครับ
มีเปิด
เขตมันมีคนครับน้อง
แล้วแต่พี่
ตรงไหน
เขตอะ
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่มีจริงดิ
มี
เป็น สั่ง
ตรงนี้โต้ตอบได้
ไม่เจอตัวไหม
พี่น้ำขึ้นมาพี่น้ำ
อยู่
กดได้ว่าไม่ติดเลย เกือบตาย ซื้อเกาะเร่งก่อนดีกว่า อุ๊ยซื้อผิด
ด้านล่างมีตัว เหมือนคนมีตัวด้วย ขวามีตามีตัว
พี่น้ำขอเหรียญ200หน่อย
มามามา
ตายแล้วเหรอตรงไอ้วอลด้านล่างอะ
ยังไม่ตาย
อ๋อไอ้วอลหายละ
ไปวอลเลย
ไปไหนเนี่ย
ด้านบนมีตัวมีแอร์ดรอป
ไม่ไปอ่ะขี้เกียจ
ใช่
ไม่ไปเหมือนกัน
ไปก็ไป ไปผมนะผมจะไปกับพี่ผม
ไม่อยากไปแล้วอยากไปตาย
ตายตีแรก ตายตีแรกกันเนี่ย
อดีอดีอยากเห็นการตายที่แรก
มาที่แรกก็เอาที่แรกวะ แป๊บนึงเอาไฟชาร์จก่อน
ขอให้ละให้ละ มันวิ่งหนีมาแล้วอ่ะ โอ้กูยังไม่ทันยิงเลย ล้มละ
ผมไป
ก่อนชมหน่อยครับน้องก่อน เกิด เข้ามาได้
ไปวะ
ชอบ
ไม่ได้ไงอ่ะ
มันโคตรคม
เลือดมันดูเลือดมันดูเลือดมัน
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมบอกแล้วอยากตายที่แรกก็มา
ไปเถอะ เมื่อกี้อะไอ้รูดหัวมันไปแต่มันก็ไม่ติดหัวให้แบบเป็นไรไม่รู้
จริงจริงจริงเป็นบ่อย พอลาก อ้าวพี่น้ำกูหาย
ฮะ
พอลากหัวแล้วมันชอบไปยิงฟ้าอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วพอล่ากหัวใช่ปะมันจะเอยมันไม่โดนหัวให้อ่ะ มันล็อกที่ตัวมันไม่ล็อกที่หัวให้มันเป็นอะไรเมื่อกี้
จริง เมื่อเหมือนเรายิงขาแล้วพอเราลากหัวใช่ไหม เหมือนมันติดแค่ตัว
ใช่
ธรรมดาครับ
แป๊บนึงนะผมขอปืนถือปืนสุดที่รักผมก่อน
อยากได้ก่อสร้างอ่ะ
ซื้อเอาดิ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มาพร้อมก็กดแค่นั้นแหละ
ไป กดหมดกดหมด ตาหนีเลย โมชิโน
เล่น อะไรไม่แอตอนนี้
เรื่องอะไร
ลงไม่ได้ไงล่ะพี่น้ำลงไม่ได้หรอ
อะไรอะ
ลงไม่ได้ ยก
ลงไปติดไม่ได้แล้วส่วนใหญ่ก็ลงไปชิโนตลอดอะ เมื่อก่อนจะเล่นแล้วจะไปพีคทำไมคนเดียวอะ
ของอยู่นี่
อ๋อ ปาเก็บให้หน่อย คือถามเนี่ยถามว่า ที่ดูเหมือนคนหญิง พี่ก็
อะไรนะไม่ได้ยิน
ที่เหมือนคนหญิงไหมแบบหญิงอะ
ก็เหมือนนี่
เหมือนเนาะแต่หญิงนะ
อ่าผู้หญิง เป็นแม่ไม่ต้องเรียน
เครื่องแหลกอะทำไงดีอะ
ไก่ตรงนี้แหละที่ไก่ กูขออย่าเปิด
เปิดก่อนได้เปรียบเคยได้ยินป่ะเนาะ เปิดก่อนเหมือนที่เหมือนตามเนี้ย
ไม่เล็กไหน400ป่ะ
อืม
ฮะ
ทำไมอะไม่มีครับน้องไม่มีครับ
เดี๋ยวเอามาเร็วๆเหรียญ400แค่นั้นแหละ
มี
เอา
หาพี่ดิ
เอามาดิ เลย เอามา
เกมเดียวนะง่วงแล้ว
ที่
ได้ยินปะ เกมเดียว
ได้ยิน
ไม่
เกมเดียวง่วงเหรอ
ไปเรียนหรอกไม่ไปเรียนใช่ไหม
เปล่าไม่ง่วงหรอก พูดเล่น ง่วงนิดนึง แต่ก็นอนดึก
เหี้ย
เก็บเสียงไหมคนน้ำ
เอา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 ที่ไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ตายได้นะ
บอกให้เพื่อนกดตายมาเลยบอกให้เพื่อนกดตายไปเลยอยู่ตู้อยู่
กดแล้วไม่กดแล้ว
โอ้ย
อยากได้ซอง
นี่ไงตรงนี้ไงมี
มา ไอ้เนี่ยค่ะยุค่ะ มาค่ะมาซอง
ไหมล่ะ
เอา
อยู่นี่
โอ้ยเครื่องเนี่ย คนเหรอ
ข้างหลังพี่อ่ะ
ฮะ
ข้างหลังพี่
ไหน
ไปตรงนั้น
ไปจะไป ผมขอเข้าก่อนนะผมขอเกาะ
ได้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  อยากได้ซอง
ผมขอเข้า
เอาซองไปยัง
ไม่เอาไม่เล่น
เอ้ยเอาเกาะไปยัง
ด้านล่างมันมีคนยิงอ่ะ
ของอยู่นี่
ยิงหลังบ้าน
อืม
ใส่กันเนาะ ผมไม่มีวะ
วิ่งมาซ้ายแล้วล้มล้มล้ม ในเมืองก็มีคนนะ แต่ไม่รู้ไปไหนละ
ใครมีชิปอันหนึ่งบ้าง
ไปซื้อเอาดิไปซื้อเอาดิ
เดี๋ยวตังค์หมดอะ
นี่มาเอาที่ผมก็ได้เดี๋ยวผมซื้อให้เอาเหรียญมา
เอากี่ร้อย200ปะ
ไม่มีคนเปิดตู้ครับน้อง
เอามาหมดเลย
อุ้ยเจ็บ
เดี๋ยว
โดนหัวไปเม็ดหนึ่ง อุ้ยหลุดตุย
อืม
เดี๋ยวแล้วที่ไหนครับ สู้ๆสวย ชุบหน่อยครับ
มันอยู่ไหนกัน
เปล่าดาวสกิลโล่งอะ
อ๋อ
ขอเก็บของมาได้ไหมพี่นิว
ขอบคุณนะ
ได้ครับเก็บไปเลย
ขอของหน่อย
ที่ของผมได้
ของอยู่นี่
ก่อนบอก ยิงเอง ขอเก็บศพหน่อยนะครับก่อน ไม่มี
โอเค
อ้าว
ของ ไม่มีของเลยครับ
อันนั้น ก่อนเอานี้ให้พี่หน่อยดิ
เอาอะไร
อันนั้นไง ใคร
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาให้ อ่ะ แล้ว แล้วก็
เอามาทำไมสับอันเนี้ย
<coughs> มีคนด้านขวาครับ
เอาคืนเปล่า
เอาไม่เอาของครบแล้ว
ไม่ก็คือจริงใจที่จะเอาพี่จะมาซื้อด้วยไง เขาก็ช่วยไปซื้อของบริษัท
เอาเหรียญที่ไหน
กอซ่ากอซ่า
เอาเหรียญ
ของอยู่นี่
แอลครับไปเลย
ใครมันขี่รถมาวะ
อยากได้อ่ะ
ออกไป
ขอบคุณนะ
มีคนขี่รถมาครับ มันไปนู่นแล้วมันจอด แต่ยังไม่ไปนะ
ก็ใช่
หิว หิวของ
มันอยู่ข้างหน้า
ใน airdrop เลยครับเก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บของมาเลย
ผม
ขอบคุณนะ
มันอยู่บ้านใหญ่อะมันอยู่บ้านใหญ่
ครับ
เอา ไม่ก่อนไม่ได้เกิดอะไร
มันอยู่บ้านใหญ่
มันอยู่ในบ้านนี้ มันอยู่มุมไหนอะ
พี่นิว
มันดักแน่นอน
พี่นิวเข้าเลยพี่นิวเข้าเลย
มันอยู่ตรงไหน
ตรงไหนพี่
เปล่าเปล่าเปล่าอยู่ข้างล่างเนาะ
หลังคาป่ะ
ใช่อ่ะ
น่าจะใต้บ้าน
มันอยู่บนบ้านนั่นแหละ
ไม่เห็นครับ ใต้บ้านแหละนี่ไงหลบอยู่ใต้บ้านเนี่ย
เดี๋ยว
พี่นิวไล่มันมาพี่
เดี๋ยวหนูไปชุบเพื่อนก่อนแป๊บนึง
มันไปซ้ายๆแล้ว
ตรงพี่มีตัวด้วย
เนี่ยมันออกหน้าต่างแล้วนะ ลงล่างลงล่าง
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง ชุบได้ผมชุบได้ ไม่ได้อะไม่มีเหรียญ ผมไม่มีเหรียญ
เอาหัวไปก่อน
มันมาแล้วด้านหลังนะ มันชุบมันชุบมันชุบ จอดเลยน้องจอดเลยน้อง
พี่ แมวขี้เกียจเปลืองกระสุน
ตัวเดียวตัวเดียว อืมไม่รู้มันชุบกันอีกคน
เห็นไหม
โอ้ย
คือมันไม่ตายอ่ะ มันได้เหรียญไว้พันกว่า
ผมก็ ทำไม ผมงงกับพี่มากนะพี่นิวว่าพี่จะให้ผมเจาะทำไม
เปล่าก็มันตั้งไอ้วอลไงเจาะได้ไง M60 อ่ะ
พี่น้ำเหลือพี่คนเดียวอ่ะ
โอ้ยใจเย็นๆโคตรกดดันเลย รอแล้วพี่ตายแน่นอน
เพื่อนพอผมจะเตะตูดพี่
แอบตรงไหนได้บ้างวะ อยู่กลางวงจริงอะ
พี่วิ่ง
อ๋อข้างล่างก็มี
พี่ พี่วิ่งนั่นไปพี่วิ่งไปชุบตรงตู้ม่วงอะพี่วิ่งตามวงไปเรื่อยๆเลยแต่พี่แอบค่อยๆไป วิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยเดี๋ยววงมา โอเคโอเคชุบเลยชุบเลยชุบเลยชุบ ชุบเลย
เริ่มมีคนลงมาอีกเรียบเลยอ่ะ ด้านล่างดีกว่า
น้ำวิ่งทางนี้น้ำ
ชิบหายแล้ว
ต้องผมโดนอีกอะ
ไว้เรื่องอะไรวะเนี่ย
ไอพี่นิวกูหนีไง
เล่นคิดคู่ดีวะ
หนีทำไมพี่นิวหนีทำไม
อะไรครับน้องดักรอ <coughs> ดักรอครับ
พี่น้ำตายเชื่อปะ
น่าจะมีที่ชุบตัวเองเนาะ พี่เนียวเป็นกำลังใจให้
แต่กำลังใจดีๆมาแล้วจ้า
ที่หนึ่งชัวร์อย่างเงี้ย
ที่สองที่สามพี่ถ้าเกิดเราไม่ได้ที่หนึ่งนะก็ได้ที่สาม
<laughs>
เอ๊ะ
ไม่อยากเล่นปืนอื่นเลยปืนนี้แหละ
ที่สอง ที่สอง
ที่สองชัวร์เขาบอกเลยที่สองแน่นอน
<laughs>
ใช่ใช่ใช่ที่สอง
กระสุนเยอะกระสุนเยอะแต่ไม่มียาดิ เดี๋ยวมันมาตรงนี้แน่นอนรู้เปล่าวะ
มันก็ต้องวิ่ง
ถ้ามาหวานเจี๊ยบอ่ะคอยวิ่งผ่านมาตรงนี้เลยเดี๋ยวปาด ยืนปาดโชว์ มันรู้เหรอวะเนี่ย
เอ้ยมันรู้ได้ไงวะ
ไม่มันไม่รู้อะมันยิงมั่ว
ดูทรงละ ปืนโผล่
เอ้ย
ไม่ได้โผล่
สองไม่พอนะ
มันมีมัน
ค่อย
พี่นิว
<laughs> มือที่สาม เป็นไง
เฮ้ยสวย
โลดหนึ่งครับน้อง อุ๊ย
โอ้ของเฮ้ย
เย็นกูยังไม่เปลี่ยนกระสุนเลย
เนี่ย
ตุยตู สุนหมด
อืม เนี่ย
เป็นไงคิกคู่
กำลังจะหล่อเลย
โอ้ เกือบได้ช็อตเกือบได้ช็อต คิดคู่ไทยเกม